อาการเป่าเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงเป่าเมื่อวานนี้
โอ้โหอาจารย์เนี่ยกำลังจะคุยอยู่ อาการที่อาจารย์ ไปท่านเป่าตรงไอ้ ตรงอะไร เขาเรียกอะไรตรง ขาระหว่าง ขาหนีบอะ ที่ผมถูกหักมาน่ะจนเจ็บมา4 ปีอะนะ หายเลยอาจารย์
โอ้โห สาธุสาธุสาธุค่ะขนลุกเลยค่ะ
ผม ที่แรกผมไม่ได้สังเกตเอ้า มันอยู่ๆเอ้าเมื่อกลางวันนี่เอ้ามันหายไปไหนวะตัวเจ็บเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ตาเนี่ยยัง ไม่มีอะไร
ค่ะ
ยังเดิมๆอยู่ กำลังเช็คเบาหวานกับความดันอยู่
อืม
ว่าถ้าหากว่า ทานยาที่อาจารย์ให้ไปนะ แล้วก็ที่อาจารย์เป่าให้เมื่อวานนะ
ค่ะ
ถ้ามันกระเตื้องขึ้นดีขึ้นเนี่ยก็ถือว่า เข้าทางแล้ว
โอ้สาธุสาธุค่ะ
แต่ที่ลืมบอกอาจารย์ไปเมื่อวานเนี่ย มันชอบชาตรงบริเวณหัวเข่าขึ้นมา
อื
เมื่อวานลืมบอกไปนึกถึง
ม
คือผมต้องขอบคุณอาจารย์ใจกับอาจารย์เบนนั่นแหละ ที่ชวนผมมาทานข้าว
<laughs>
ผมเลยได้อะไรๆเพิ่มเติมเยอะเลย